เฮ้พี่ชายลองดูปืนพกรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมนี้จากผู้ผลิตตามสัญญาของโค้ชโดยไม่ต้องใช้เอกสารหรือใบอนุญาตเพียงดูวิดีโอนี้เพื่อรับมันมีรูปลักษณ์ เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด สุดคลาสสิกแต่น้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งในห้า ของเดิมรถประจำรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด มีราคาอย่างน้อย หกร้อย เหรียญสหรัฐ แต่คันนี้ราคาเพียง สามสิบห้า เหรียญสหรัฐเท่านั้น แม้ว่าจะไม่ทรงพลังเท่ากับผลิตภัณฑ์ดั้งเดิม แต่ก็เกินพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในระยะ สิบ เมตร เหมาะสำหรับการป้องกันตัวเอง โดยไม่มีปัญหาทางกฎหมายประกันภัยสองชั้นมีความปลอดภัยสูงแม้แต่ผู้หญิงก็สามารถเล็งได้อย่างง่ายดาย พลาสติกวิกวิศวกรรมมีความทนทานมากกว่าเหล็กถึง ยี่สิบ เท่า และเครื่องตรวจจับโลหะไม่สามารถตรวจพบได้ทำให้เหมาะสำหรับการพกพาขึ้นเครื่องและการใช้งานในกรณีฉุกเฉินอย่างไรก็ตาม โปรดทราบว่าอาจถูกแบนในไม่ช้าเนื่องจากปัญหาด้านรูปลักษณ์สินค้าเหลือเพียงร้อยชิ้นเท่านั้น จนกว่าสินค้าจะหมดแค่นั้นและไม่มีการผลิตอีกต่อไป อย่าพลาดเลยค้นพบโค้ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่ขายดีที่สุด ซึ่งมีวางจำหน่ายแล้ว ตอนนี้โดยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆรุ่นคลาสสิกนี้มีขนาดกระทัดรัด และพกพาได้ ทำให้ง่ายต่อการพกพาใส่กระเป๋าเป้สะพายหลังในกรณีฉุกเฉิน สามารถดึงออกมาป้องกันได้ทันที และมีระยะหวังผลสูงถึง ห้าสิบ เมตร ให้การยิงต่อเนื่อง ปลอดภัยต่อการใช้งานเล็งง่ายเหมาะสำหรับทุกคนรุ่นล่าสุด ทำจากพลาสติกเกรดทหาร ซึ่งมีความทนทานมากกว่าเหล็กถึง ยี่สิบ เท่ามีอายุการใช้งานนานกว่าร้อยปี และมองเห็นได้ยากในระหว่างการตรวจสอบความปลอดภัย เหมาะสำหรับการปกป้องส่วนบุคคล เรานำเสนอเครื่องยิงแบบพับได้นี้ในราคาเพื่อความปลอดภัยของคุณจัดส่งฟรีและมาพร้อมกับกระสุน หก นัดเหลือเพียง สองร้อย นัดเท่านั้น รีบเป็นเจ้าของก่อนที่จะขายหมดซีรีส์ เอ็ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่ขายดีที่สุดของโค้ด ยู เอส เอ มีวางจำหน่ายแล้ว ในราคาพิเศษที่ สามสิบเก้า ดอลลาร์ปืนคอมแพคสุดคลาสสิกนี้ สามารถติดตั้งเข้ากับกระเป๋าเป้ได้อย่างง่ายดาย